หลังจากที่เราทำโซ่ห้าวนจนมาถึงบ่าอีกอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะทำปกมันอย่างนี้ เราจะทำปกเป็นสองส่วนนะคะ โดยเริ่มจากช่วงบ่านี้นะคะ จนมาถึงตรงกลาง อันนี้คือชิ้นที่หนึ่ง อันนี้ครูทำให้ดูแล้วนะคะ โดยใช้ลายในตัวเสื้อทำ ทำปกก็คือทำ เอ่อ เป็นรูปสี่เหลี่ยมออกมาเฉยๆแค่นั้นเอง เราก็จะได้ปกแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวครูจะทำให้ดู อันนี้ครูทำให้ดูไปแล้วข้างหนึ่ง ลักษณะปกจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวครูจะมาทำให้ดูนะ ข้างที่เหลือ เราก็เริ่มจากช่วงบ่าเนี่ยค่ะ เมื่อกี้เราถักโซ่ห้าวนไปแล้วนะ แล้วเราก็ จะเริ่มจากช่วงบ่านี้ เราจะเริ่มที่โซ่สาม พอหนึ่งคออีกสองครั้ง โซ่สอง พอหนึ่งคอสามครั้ง โซ่สามค่ะ แล้วก็ลงนี้ โซ่สาม พอหนึ่งคอลงช่องต่อมา สามครั้ง โซ่สอง พอหนึ่งคออีกสามครั้งลงช่องเดิม โซ่สาม ย้ายช่องมาลงนี่ โซ่สาม พอหนึ่งคอ เราจะลงจนสุดนี้เลยนะคะ เราจะต้องจบที่แถวดอกให้ได้ อ่า ยังไงก็ตามนะคะ ให้เราจบลงที่แถวดอกแล้วเราก็โซ่สามหนึ่งสองสาม หันหลังกลับ เราจะเห็นว่าลักษณะของลายปกเสื้อก็จะเป็นลายตัวเสื้อนั่นแหละนะคะ เราก็จะทำอย่างนี้ ถักวนมานะคะ เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถว แล้วเราก็จะขึ้นแถวใหม่ ถักวนมานะคะ ครูจะขึ้นแถวใหม่ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เรามาดูลักษณะของการจบแถวนะคะ พอได้อย่างนี้เราก็โซ่สามหันหลังกลับ ลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะถักวนไป จนได้แบบนี้นะคะ เราก็จะถักวนไปเรื่อยๆจนได้แบบนี้ เราอยากได้คอใหญ่ เราอยากได้ปกสิ เราอยากได้ปกใหญ่แค่ไหนก็ให้เราถักเอา ลักษณะของปกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะแบ่ง แบ่งครึ่งกันมีปกสองข้าง หลังจากที่เราทำปกเรียบร้อยแล้ว สองปกนี้นะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมารวบข้าง ลักษณะข้างจะเป็นแบบนี้ ก่อนอื่นอันดับแรกให้เราวัดก่อนว่า รอบวงแขนของเราเท่าไหร่นะคะ ให้เราวัดก่อนว่ารอบวงแขนของเราเท่าไหร่ แล้วเราก็ทำสัญลักษณ์ไว้ เราใช้สายวัดหรือไม้ไม้บรรทัดก็ได้นะคะในกรณีนี้อ่าถ้ารอบวงแขนสิบแปดมันก็จะต้องเป็น ข้างละเก้าใช่ไหม เราก็ทำสัญลักษณ์ไว้ เราจะมารวบด้านข้างกันละ อ่าจะอยู่ที่ตรงนี้ ทำทั้งสองข้างนะคะ เราจะรวบโดยวิธีง่ายๆเลย หยิบมาด้านหนึ่ง มองเห็นไหมเนี่ย เห็นช่องสุดท้าย เอ้ย ช่องแรกไหม ช่องแรกของตัวเสื้อเนี่ยนะ ขึ้นต้นด้วยโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม หยิบอีกด้านมา เริ่มจากตรงนี้เหมือนกัน ช่องแรกเหมือนกัน โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ลงนี้ ถ้ามันจะมีให้ลงอยู่แล้วเนี่ย ตรงโซ่สามที่เราเคยทำทิ้งไว้ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม หันกลับมา ตรงนี้ โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม หันกลับมา โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ย้ายมาอีกข้างหนึ่ง โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม กลับมาอีกด้านหนึ่ง ลักษณะงานจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นเชื่อมด้วยโซ่แบบนี้ เห็นไหม โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ย้ายมานี่ โซ่สามที่เราทำทิ้งไว้ตั้งแต่แรกอะนะคะ หนึ่ง สอง สาม ย้ายกลับมา ลักษณะการเชื่อมก็จะเป็นอย่างนี้ตลอด อ่า เชื่อมง่ายๆนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ไปจนถึงรอยที่เราทำสัญลักษณ์ไว้ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการเชื่อมข้างด้านข้างนะคะ ทำสองด้านเหมือนกันเลยลักษณะงานที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งสองด้านนะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับเสื้อตัวนี้